ถอนมา ยังไง ยังไง กดไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง มา โอ้โห กุบกับกุบกับกุบกับ ก็หมายนี้นะครับ หลังจากที่น้าเล่ทำ YouTube แล้วก็ลงคลิปไปนะครับก็มีน้าๆนักตกปลาที่มาตกชิงหลิวแล้วก็หน้าดินค่อนข้างเยอะนะครับก็รู้สึกดีใจเอ้ากดมาโอ้โห จะได้คุยกันไหมเนี่ยวันนี้ โอเคน่าจะนิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับเอ้า มาอีกมาโอ้โห ไม่ได้คุยกันหรอกวันนี้ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้านักตกปลาและก็ สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้นะครับตลอดจนนะครับ FC ของน้าเล่คนตกหลิวนะครับ ยินดีต้อนรับอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องตกปลาช่องน้อยๆของน้าเล่คนตกหลิวนะครับผม วันนี้ก็น้าเล่ก็พาพี่ๆน้าๆนะครับมาออกหมายอีกเช่นเคยนะครับหมายที่ น้าเล่มาวันนี้ก็จะเป็นการซ้ำหมายเดิมนั่นเองนะครับผม หมายคลองเปรมประชากรซึ่ง EP ที่แล้วหรือว่า EP ก่อนหน้านี้น้าเล่ได้มา ตกบริเวณนี้ดูแล้วนะครับก็มีปลาค่อนข้างตัวสวยๆแล้วก็กินจัดพอสมควรนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับหลังจากที่ น้าเล่นะครับได้ทำคลิปแล้วก็ อัปโหลดลง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าหมายที่น้าเล่มาตกวันนี้ก็ มีน้านักตกปลา เขาเรียกว่านักตกปลาที่เป็นแบบศาสตร์ชิงหลิวสไตล์เดียวกันกับน้าเล่ก็มาค่อนข้างหนาตาพอสมควรนะครับ ก็น้าเล่ก็ดีใจอย่างมากนะครับที่ได้แบ่งปันหมายแล้วก็ แชร์หมายตกปลาที่เป็นธรรมชาติให้พี่ๆน้าๆทุกท่านได้มาตกปลา เอาไปทำกับข้าวหรือว่า มาตกปลา ไปใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้เราจะไม่พูดเยอะนะครับหมายแล้วก็พิกัดนะครับก็ดูตามคลิปที่แล้วได้นะครับหรือว่า คลิปนี้น้าเล่จะปักหมุดให้อีกทีนะครับเผื่อพี่ๆน้าๆที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้อยากจะมาตกละกันโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู สภาพแวดล้อมแล้วก็ดูบรรยากาศนักตกปลาวันนี้นะครับว่าหนาตาขนาดไหนครับก่อนที่เราจะไปตกปลากันครับเดี๋ยวน้าเล่ให้ดูก่อนครับว่ามีน้าๆมาเยอะขนาดไหนไปครับผม อ่ะครับพี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับก็โซนนู้นนะครับก็จะมีน้าๆนักตกปลาที่เป็นแบบ ตกชิงหลิวอยู่นะครับประมาณ 2-3 ท่านนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับเนี่ย ก็ใกล้ๆกับน้าเล่ประมาณ50 เมตรนะครับส่วนจุดที่น้าเล่ลงก็จุดเดิมครับเนี่ยครับก็มีทีมงานของน้าเล่มาตก อยู่เยอะพอสมควรนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับที่น้าเล่ลงไปคลิปที่แล้วที่เป็นบ้านหลังสวยๆนะครับก็มีน้าที่ตกหน้าดินอยู่หนึ่งท่านเหมือนกันนะครับปลาก็เริ่มกินแล้วนะครับแต่ตอนนี้น้าเล่ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยนะครับ อ่ะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปตกปลาแล้วก็รับชมอาการทุ่นพร้อมๆกันนะครับว่า หมายเนี้ยปลาจะยังกินอยู่หรือเปล่า ไปครับผม อ่ะมาครับพี่ๆน้าๆตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว หมายแรกลุยกันครับ เอ้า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  ยังไง ยังไงถอนหรือไม่ถอน ถอนมา อ่ะ เนี่ยครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ แต้มแรกของเราวันนี้นะครับ แจ่มเลยครับแจ่มเลย ไปครับลุยกันต่อครับ วันนี้เหมือน ปลาจะกินค่อนข้างจัดนะครับนะ เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะจมไหม ถอนหรือกดถอนหรือกด ถอนหรือกด ยังไง ยังไง กดไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง มา โอ้โห กุบกับกุบกับกุบกับ เนี่ยครับโอ้โหนานะมีแต่แต้มสวยๆเลยนะครับเนี่ย ครับพี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเราคุยกันก่อนครับ คิดว่า ปลาไหมวันนี้น่าจะกินจัดนะครับเดี๋ยวน้าเล่ขอคุยกับพี่ๆน้าๆแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือวันนี้นะครับน้าเล่จะตกที่ชิงหลิวที่ระยะ 4.5 นะครับเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่ง2ตะขอนะครับ เหยื่อที่น้าเล่ใช้ก็เป็นเหยื่อของ น้าเล่เองนะครับเป็น เหยื่อตกปลาหย่อนกินนะครับอยากได้ปลาไปทำกินต้องเหยื่อตกปลาหย่อนกินเท่านั้นนะครับส่วนชิ้นเกี่ยวหรือว่า เหยื่อสดของน้าเล่ก็น้าเล่เอาไส้เดือนมานะครับวันนี้ เราจะช้อนกุ้งฝอยคงไม่ไหวนะครับวันนี้ปลากินจัดเลยนะครับน้าเล่ใช้ไส้เดือนตกนะครับวันนี้นะครับก็ นี่ครับใช้เหยื่อของน้าเล่เองนะครับเป็นเหยื่อตกปลาหย่อนกินนะครับ สโลแกนก็คือ เหยื่อตกปลาหย่อนกินอยากได้ปลาไปทำกินต้องเหยื่อตกปลาหย่อนกินเท่านั้นครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมอาการทุ่นสวยๆกันต่อนะครับเพราะว่าเมื่อกี้น้าเล่ลงไป2ไม้ได้2ตัวติดเลยนะครับไม่ถึงนาทีคิดว่าวันนี้ปลาค่อนข้างน่าจะกินจัดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมอาการทุ่นสวยๆกันต่อนะครับ อ่ะมาครับลุยกันต่อครับ หมายนี้ไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ วันนี้เหมือนจะกินจัดเลยนะครับ ลงแป๊บเดียวนี่โอ้โหแบบ กินแล้วครับ ตัวหนึ่งสองตัวอาการมีให้เห็นให้ชัดๆเลยนะครับ
เฮ้ยเดือนแดงกูได้ไหมเนี่ย จะกุ้งมันจะกินครับเยอะนะ เดี๋ยวได้กุ้ง
เอาไงกดหรือถอนถอนมา เนี่ยครับอีกหนึ่งแต้มครับ แจ่มอยู่ครับแจ่มอยู่ มาครับลุยกันต่อครับ ก็หมายนี้นะครับ หลังจากที่น้าเล่ทำ YouTube แล้วก็ลงคลิปไปนะครับก็มีน้าๆนักตกปลาที่มาตกชิงหลิวแล้วก็หน้าดินค่อนข้างเยอะนะครับก็รู้สึกดีใจเอ้ากดมาโอ้โห จะได้คุยกันไหมเนี่ยวันนี้ มาอีกแล้วครับอีกหนึ่งแต้มงามๆครับ เก็บครับเก็บ มาครับลุยกันต่อครับ อึ๊บ ก็กินค่อนข้างจัดนะครับปลาวันนี้นะครับ โอเคน่าจะนิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ เอ้า มาอีกมาโอ้โห ไม่ได้คุยกันหรอกวันนี้ อ่ะอีกหนึ่งแต้มครับนี่โอ้โหสวยๆเลยครับ ไปครับต่อเนื่องครับต่อเนื่องลุย ดูจากลักษณะแล้ววันนี้โอ้โหเหมือนจะ น่าจะได้หาบนะครับดูจากลักษณะ ปลากินจัดเลยครับวันนี้ เอ้าเอาไหมเอาไหมถอนถอนไหม ถอนไหมอีกนิดนึง อีกนิดนึงถอนเรียบร้อย นี่ครับต่อเนื่องครับต่อเนื่องนะปลานิลไซส์ปลาเข็มนะครับแต่ก็แจ่มเลยครับ มาครับรับชมต่อครับ แจ๋ว เอาไหมอ่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม กดไหม กดอย่ามาเล่นกับระบบอย่ามาเล่นกับระบบ อย่ามาเล่นกับระบบ อ่ะอันนี้ครับโอ้โหไซส์งามๆเลยครับบอกแล้วอย่ามาเล่นกับระบบนะครับ เป็นไงเก็บครับ ไปครับรับชมต่อครับ เอาไหม กดให้จมนะถ้ากด ถอนไหม ถอนไหม กดถอน กดถอนอีกนิดนึง อีกนิดนึง ยังนะครับยังชิงจังหวะกันอยู่นะครับกับนาเล่นะครับ ถอนเรียบร้อย อย่ามาเล่นกับระบบนะครับ นี่มาอีกหนึ่งแต้มครับสวยๆนะครับนี่บอกแล้วนะครับเหยื่อตกปลาย่อนกินนะครับ อยากได้ปลาไปทำกินต้องเหยื่อตกปลาย่อนกินเท่านั้นนะครับผมเนี่ยเก็บครับเก็บ ไปครับลุยต่อครับอึ๊บ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ยังไง ตอกหรือถอนยังไงยังไงกดเรียบร้อยฮู้ฮู้ เนี่ยครับอีกหนึ่งแต้มนะครับเนี่ย สนุกตอนตกแต่ลำบากตอนทำนะครับผม ไปครับลุยต่อครับ อึ๊บ ก็วันนี้นะครับน้าเล่ก็ มากันกับสมาชิกหลายท่านนะครับนั่งข้างๆก็ น้าน็อตเลยนะครับน้าน็อตทีมงานคนตกหลิวเหมือนกันนะครับ นั่งอยู่ข้างน้าเล่นะครับเนื่องจาก หมายเราค่อนข้างมีที่จำกัดนะครับก็เลย นั่งกันเบียดๆกันแล้วครับ แต่ปลาก็เข้ามากเลยนะครับ อาจจะดูวุ่นวายหน่อยนะครับแต่ก็สนุกครับเพลินดีครับเพลินดี อ้าวโดนแล้วครับโอ้ยหลุด
มาเบ็ดผมเก่าแท้ละจาน
เข้าขี้สนิม เอาไงเอาไง เอาไงเอาไง กดหรือถอน กดแบบนี้ก็อ้าววิ่งกันปื๊ดวิ่งกันปื๊ด <laughs> อ่ะอีกหนึ่งแต้มนะครับ เก็บครับเก็บ เหมือนจะถอนเหมือนจะถอน เหมือนจะถอน แน่จริงอีกทีดิ แน่จริงอีกทีดิ ยังไงยังไง ยังไง มายังไงยังไง น้าเล่บอกเลยนะครับว่าวันนี้มีหาบแน่นอนนะครับเนี่ย เก็บครับเก็บ ยังไงกดไหม เอาให้จมอีกนิดนึง มา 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 ฮู้ฮู้น้ำกระจาย น้ำกระจายครับน้ำกระจายเก็บอีกหนึ่งแต้มครับ ไปครับลุยกันต่อครับ ถอนเรียบร้อยเรียบร้อยวิ่งปืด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  เอาแม่น็อตเอาแม่น็อต โอ้ หันไปวุ่นหันวุ่น หันไปวุ่น อ่ะเตือนแล้วนะครับว่าอย่ามาเล่นกับระบบนะครับเนี่ย ปลานิลไซส์สวยๆเลยครับเก็บก่อนนะครับ ไปครับนะลุยกันต่อครับอึ๊บ อ้าวถอนไหม ถอนก็วัดนะ กดก็วัด ถอนก็วัดกดก็วัด ถอนก็วัดโอ้โหกดก็วัดเป็นไงครับสนุกกันเลยนะครับโอ้โห สนุกกันเลยนะครับ นี่ครับเหยื่ออะไรไม่รู้นะครับเนี่ยโอ้โหดูอ๋อหย่อนแล้วกินหย่อนแล้วกินเลยนะครับเหยื่ออะไรไม่รู้ อ่ะโอเคครับพี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยว เรามาชมบรรยากาศ ของ ทีมงานของนาเล่หรือว่าFC ของนาเล่นะครับที่มาตกอยู่ข้างๆกันเดี๋ยวนาเล่จะ ปรับกล้องมาโฟกัสที่ตรงนี้ดูนะครับ ไม่ใช่ที่จุดที่นาเล่ตกคนเดียวนะครับที่ป๋ากินนะครับก็จุดที่ทีมงานนาเล่ตกก็กินเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยครับเนี่ยน้าป้องครับตอนนี้ก็บอกว่าไม่รู้จะเอา ปลาไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วนะครับได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวยังไงเรารับชมบรรยากาศในโซนนี้ดูนะครับว่า ปลากินจัดหรือไม่กินจัดนะครับ อ่ะเดี๋ยววัดโชว์เลยแล้วกัน รอดูนะครับเดี๋ยววัดโชว์เลยเนี่ย
นี่ครับ ก็ได้
ปั๊บนะเรียบร้อยนะครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับปลาหลุดไปแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยวยังไงก็รับชมบรรยากาศรอบๆดูนะครับว่าหมายตรงนี้นะครับปลาเข้าจัดขนาดไหนแล้วก็กินขนาดไหนนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเนี่ย วันนี้น้าเล่เอาเสื้อ ของน้าเล่เองนะครับเป็นเสื้อ คนตกหลิวนะครับเสื้อทีมงานของน้าเล่ก็เอามาให้น้าป้องโดยเฉพาะเลยนะครับน้าป้องบอกว่าเดี๋ยวค่อยเอาไว้ใส่ไฟหน้าแล้วกันนะครับไฟนี้ ใส่เสื้อตัวเองมาแล้วนะครับเดี๋ยวไฟหน้าจัดแน่นอนครับโอเคครับเดี๋ยวก็รับชมบรรยากาศ โดยรอบ ไปก่อนแล้วกันนะครับผม ครับพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็วันนี้ก็พอสนุกสนานพอสมควรเลยนะครับวันนี้ ถือว่า ปลากินค่อนข้างจัดเลยนะครับ แต่น้าเล่ก็ต้องขอตัวนะครับขอตัว เอาปลากลับไปทำกับข้าวแล้วนะครับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็นี่แหละครับอย่างที่พี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเห็นนะครับตอนนี้ อากาศครึมๆมาแล้วนะครับเหมือนฝนกำลังจะตั้งเขานะครับกำลังจะมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ปลาก็ยังกินอยู่นะครับ น้าเล่ให้น้าน็อตนั่งประจำที่แทนนะครับเพราะว่า เหนื่อยครับเหนื่อยขี้เกียจวัดละนะครับ ให้น้าน็อตเขาวัดไปนะครับ ก็หมายนี้นะครับวันนี้นะครับปลากินค่อนข้างจัดแล้วก็ปลานิลมีตัว ไซส์สวยๆ เยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับน้าเล่ก็จะ ปักหมุดไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับเผื่อพี่ๆน้าๆหรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชมใหม่นะครับ อยากจะรู้พิกัดหรือว่าจุดที่น้าเล่ตกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปที่แล้วอยู่นะครับแต่น้าเล่ไม่ได้ปักหมุดไว้ให้ยังไงคลิปนี้น้าเล่จะปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะครับว่าหมายนี้อยู่ตรงไหนแล้วก็ มีปลานิลกินชุกหรือเยอะขนาดไหนนะครับ อ่ะโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับท้ายคลิปนี้นะครับน้าเล่ก็เหมือนเดิมครับก็จะส่งผลงานอีกเช่นเคยนะครับว่าหมายคลองเปรมประชากรที่น้าเล่มาวันนี้นะครับปลากินจัดขนาดนี้นะครับเราจะได้เยอะหรือได้น้อยนั่นเองนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวน้าเล่จะส่งผลงานอีกเช่นเคยนะครับว่า จะมีปลาเยอะขนาดไหนนั่นเองนะครับผม ครับพี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับถ้าพี่ๆน้าๆและ ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังรับชมไปแล้วนะครับถ้าหากเกิดความเพลิดเพลินหรือเกิดความประทับใจนะครับน้าเล่ก็ขอรบกวนเลยนะครับรบกวนฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของ น้าเล่คนตกหลิวนะครับส่วนคลิปหน้าหรือว่า EP หน้านะครับน้าเล่จะนำเสนอการตกปลาศาสตร์การตกปลาแบบชิงหลิวไปในทิศทางไหนหรือว่านำเสนอเรื่องราวการตกปลาไปในแบบไหนก็คอยติดตามไว้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่รบกวนกดติดตามไว้เลยนะครับเผื่อท่านจะไม่พลาดโอกาสดีๆและก็หมายดีๆที่เป็นแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้นะครับเนี่ยนะครับ ตั้งเขามาแล้วครับฝนน่าจะตกนะครับน้าเล่ต้องขอตัวนะครับเอาปลากลับไปทำกับข้าวก่อนแล้วก็ รีบกลับก่อนนะครับเดี๋ยว ฝนจะตกก่อนนะครับ แล้วเราจะเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ ครับพี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ น้าเล่คนตกหลิวนะครับขออนุญาตส่งผลงานนะครับการซ้ำหมายเดิม คลองเปรมประชากรนะครับ หมายนี้น้าเล่ทำคลิป YouTube ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงน้าเล่ก็จะปักหมุดให้อีกทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วันนี้ได้เยอะหรือได้น้อยนะครับผม โอ้โอ้ โอ้แม่เจ้า อ่ะ อึ๊บ อ่ะ นะเนี่ยครับ ก็พอได้กับข้าวอยู่นะครับ อ่ะ ยังไงนะครับก็ฝากรบกวนติดตามช่อง YouTube ช่องคนตกหลิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเราจะเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้นะครับน้าเล่ขอเอาปลาไปทำกับข้าวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ